คำว่าขัดสนนะคะตามพจนานุกรมนะคะฉบับราชบัณฑิตสถานหมายถึงสภาพความฝืดเคืองหรืออัตคัดหรือว่าขาดแคลนหรือความยากลำบาก นะคะความขัดสนในชีวิตของมนุษย์นะคะมีขัดสนหลายๆด้านนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นขัดสนด้านฝ่ายอาหารนะเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะขัดสนทางด้านเศรษฐกิจเงินทอง รายได้การตกงานการว่างงานนะคะขัดสนบางคนก็ขัดสนในเรื่องสุขภาพอันนี้เราเห็นเยอะมากเลยบางคนเข้าไม่ถึง การรักษาในทางวงการแพทย์นะคะ ขัดสนเรื่องเงินทองไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้นะคะขัดสนเรื่องการศึกษาหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราก็ขัดสนนะคะในเรื่องการศึกษาขัดสนทางสังคมนะ ขาดโอกาสด้อยในสังคมถูกกีดกันนะคะถูก กระทำแล้วก็ แบ่งแยกหรือกีดกันจากโอกาสต่างๆที่จะเข้าถึงทางสังคมด้วย นะคะ คนเราขัดสนหลายอย่างและที่สำคัญคือหลายๆคนนะคะ โดยไม่รู้ว่าจริงๆเรามีความขัดสนทางฝ่ายวิญญาณด้วย แต่วันนี้อยากจะนำพระธรรมสดุดีบอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนนะคะ หนุนใจพี่น้องที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังขัดสนนะคะ ในพระธรรมสดุดีผู้เลี้ยงแกะเนี่ยชอบมากเลย คือบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนชอบคำนี้ค่ะ ก็เลยเอามาคุยกันว่าเราจะไม่ขัดสนเอเมนเนาะเราที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้านะคะ นี่เป็นคำพูดของผู้ที่ประพันธ์ สดุดีบทที่หนึ่งด้วยความมั่นอกมั่นใจ ว่าเขาจะไม่ขัดสน คำว่าเขาจะไม่ขัดสนเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยกำลังอยู่ในพระราชวัง หรือกำลังอยู่ในหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์กำลังอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนะกินนอนหรือหลับสบายไม่ใช่ ผู้ที่ประพันธ์สดุดีผู้เลี้ยงแกะเนี่ยนะคะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร อาศัยอยู่ในถ้ำอาศัยอยู่ในที่ที่ห่างไกลผู้คนนะคะ เขา ขณะที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะอยู่ในท้องทุ่งเนี่ยเขาสามารถพูดได้ว่า ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เพราะอะไรคะเพราะว่าบางทีเราก็มีทุกอย่างเนาะในในบ้านในเรือนของเรา เราก็ยังรู้สึกว่าเราขัดสน <laughs> เรารู้สึกว่าเราไม่เพียงพอเราไม่มีตามที่เราน่าจะมีกว่านี้เยอะกว่านี้อิ่มกว่านี้มากกว่านี้แต่จริงๆมาดูสดุดีผู้เลี้ยงแกะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนทั้งที่เขาอยู่ในที่ที่ควรจะขัดสนนะ ทำไมเขาถึงกล้าพูดอย่างนี้เรามาดูนะก็เพราะว่าเขารู้ว่าผู้ที่เลี้ยงดูเขานั้นคือพระเจ้า สดุดีผู้เลี้ยงแกะเขารู้ว่าคนที่ เลี้ยงดูเขานั้นคือพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบนะคะข้อเจ็ดถึงสิบสองบอกว่า ประชากรของเราเอ๋ยจงฟังและเราจะพูดอิสราเอลเอ๋ย เราจะเป็นพยานปรักปรำเจ้า เราเป็นพระเจ้าของเจ้า พระเจ้าของเจ้าข้อแปดนะคะเราไม่ได้ตักเตือนเจ้าเรื่องเครื่องสัตวบูชาของเจ้าเครื่องเผาบูชาของเจ้ามีอยู่ต่อหน้าเราเสมอ เราจะไม่รับวัวผู้จากเรือนของเจ้าหรือแพะผู้จากคอกของเจ้า เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอด เรารู้จักบรรดานกแห่งภูเขาทั้งหลายและบรรดาสัตว์ในนาเป็นของเรา ถ้าเราหิวเราจะไม่บอกเจ้าเพราะพิภพและสารพัดที่อยู่ในนั้นเป็นของเรา ในสดุดีบทที่ห้าสิบกำลังพูดถึงนะคะกำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งเป็นพระผู้เลี้ยงไม่ใช่เป็นพระเจ้าผู้ถูกเลี้ยงดูจากมนุษย์ พระหลายๆพระนะคะมนุษย์ต้องเลี้ยงดู มนุษย์ต้องหาอาหารให้ มนุษย์ต้องหาสิ่งจำเป็นไปให้พระเหล่านั้นแต่ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบกำลังบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะสิ่งมีชีวิตทุกอย่างพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูนะคะพระเจ้าบอกว่าถ้าเราหิวเราจะไม่บอกเจ้า เพราะอะไรฮะเพราะว่าสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเราสัตว์ในภูเขาเป็นของเราพระเจ้ารู้จักหมดเลยนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดียี่สิบสามมั่นใจนะคะว่าพระเจ้าที่เลี้ยงดูของเขานั่นนะมั่งมีมากพอมี ศักยภาพมากพอที่จะเลี้ยงดูชีวิตของเขาแล้วก็ครอบครัวของเขา เขาจึงพูดได้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะเขากล้าพูดได้อย่างนี้เลยนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ขัดสน ในพระเจ้าพี่น้องมีความอุดมสมบูรณ์นะคะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลและจัดเตรียมทุกสิ่งให้กับมนุษย์ทุกชีวิตไม่ว่าคนนั้นจะรู้จักกับพระองค์หรือไม่รู้จักกับพระองค์พระองค์ทรงเลี้ยงดูและจัดเตรียมสิ่งจำเป็นให้กับมนุษย์พระองค์ให้ฝนกับมนุษย์ทุกคนแม้ไม่รู้จักกับพระเจ้าให้แสงแดดให้ข้าวในนางอกขึ้นมาให้ปลาในทะเลเลี้ยงดูมนุษย์ทั้งโลกนะคะนี่คือการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าการจัดเตรียมที่มาจากพระองค์ เปรียบเสมือนนะคะพระเจ้าเปรียบเสมือนผู้เลี้ยงแกะที่เอาใจใส่แกะของตนนะคะพระเจ้าทรงเป็นผู้ให้ชีวิตประทานความจำเป็นต่างๆและทรงปกป้องคุ้มครองรักษาผู้ที่วางใจในพระองค์ด้วย เห็นไหมคะเอาเขาถึงกล้าพูดได้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ทำไมเขาถึงกล้าพูดอีกนะในข้อสองบอกว่าเพราะเขารู้ตัวว่าเขาคือแกะของพระเจ้า เอเมนเอเมนพี่น้องเป็นแกะของพระเจ้าไหมคะ สดุดีหนึ่งร้อยนะข้อสามบอกว่าจงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราเป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์นั่นเอง เอเมนนะคะ แกะเนี่ยมีความจำกัดพี่น้อง ในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่พูดถึง บทเพลงของผู้เลี้ยงแกะนะคะโดยฟิลิปเคอร์เลอร์นะคะท่านเป็นอดีตท่านเคยเลี้ยงแกะ ท่านเลยรู้จักอุปนิสัยของแกะเป็นอย่างดีท่านเคยมีฟาร์มแกะนะคะท่านรู้จุดอ่อนจุดแข็งของแกะท่านรู้ว่าแกะเป็นยังไงนะคะท่านเป็นผู้เลี้ยงแกะและเวลาท่านเขียนเอ่อเรียกว่าหนังสืออธิบายเกี่ยวกับบทเพลงผู้เลี้ยงแกะในสดุดียี่สิบสามเนี่ยท่านอธิบายไว้อย่างละเอียดพี่น้องถ้ามีโอกาสก็ไปหาอ่านนะคะเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ ท่านบอกว่าแกะทุกตัวเนี่ยนะมีความจำกัด จำกัดแทบจะทุกเรื่องนะคะสายตาสั้นวิ่งไม่เร็วมีความกลัวแล้วตื่นตระหนกง่ายนะคะถ้าตื่นตกใจมากๆนี่หัวใจวายเสียชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า คุณฟิลิปบอกว่าถ้าแกะตัวไหนล้มลงนะพี่น้องถ้าแกะในฝูงแกะของของท่านเนี่ย เวลาพาไปเลี้ยงเนี่ย ถ้าตัวไหนหายให้รีบไปดูนะคะถ้าเกิดเขาล้มแล้วขาชี้ฟ้าเนี่ยเขากลับตัวขึ้นไม่ได้เออคงอ้วนจัดอะนะคะก็เลย พลิกตัวไม่ได้ถ้าพลิกตัวไม่ได้นานๆเนี่ยเขาบอกว่าหัวใจจะหยุดเต้นได้นี่เป็นคำบอกเล่าของผู้เลี้ยงแกะนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าแกะก็ไม่ค่อยฉลาดด้วยอืมก็จริงๆนะคะแกะแต่พระเจ้าเรียกพวกเราว่าเราเป็นแกะของพระเจ้าเป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ด้วย จริงๆจะว่าไปนะคะก็มีหลายๆอย่างที่เราเหมือนแกะด้วยนะคะ <laughs> เราเหมือนตรงไหนไม่รู้เราลองพิจารณาตัวเราเองนะคะตัวดิฉันด้วยนะคะหลายอย่างเราเหมือนแกะนะคะ ในระบบป้องกันตัวก็เหมือนกันพี่น้องแกะไม่เหมือนสัตว์อื่นๆนะคะไม่มีเขี้ยวเล็บเหมือนเสือเหมือนสิงโตนะคะไม่มีไว้ป้องกันตัวนะคะพิษงูเนี่ยยังมีพิษเอาไว้ป้องกันตัวนะคะเม่นเนี่ยค่ะก็มีขนเอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็มีตัวสกังนะคะสกังนี่ก็มีกลิ่นกลิ่นเหม็น เวลาศัตรูมาใกล้เขาจะปล่อยกลิ่นเลยป้องกันตัวเขาจะบอกมาใกล้ฉันนะฉันเหม็นฉันกินไม่ได้นะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่แกะไม่มีระบบป้องกันตนเองต้องผู้เลี้ยงอย่างเดียวนะคะเจ้าของแกะอย่างเดียวที่จะเป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครองรักษาแกะ แต่แกะนี่จริงๆแล้วเนี่ย จุดจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือมีนิสัยดื้อดึงพี่น้องดิ้นรน แล้วมักจะหนีผู้เลี้ยงออกไปไกลๆถ้าดูในคลิปต่างๆเราจะเห็นว่าแกะบางตัวก็ชอบชะเง้อคอออกไปจากคอกแล้วก็ไกลออกไปไกลออกไปบางตัวก็ตกเป็นเหยื่ออันโอชะของหมาป่าก็มีนะคะบางตัวก็กลับไม่ถูกหลงทางกลับคอกไปเลยจนผู้เลี้ยงต้องตามหาแล้วบางตัวเนี่ยเที่ยวออกไปนอกคอกนอกคอกแกะนะคะไม่รู้เป็นคำว่านอกคอกป่ะไม่รู้นะคะ ออกไปเรื่อยๆจนผู้เลี้ยงแกะบางทีต้องลงโทษลงวินัยบ้างเพื่อให้เขาไม่ต้องเตลิดออกไป นะคะ ในบทเพลง ของผู้เลี้ยงแกะโดยฟิลิปเคลเลอร์เนี่ยนะคะได้กล่าวไว้ว่ามีหลายคนที่ไม่ยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์เพราะว่าอะไรฮะทำไมไม่ยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์เพราะกลัวว่าถ้ายอมต่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์อาจจะขาดอิสระเสรีไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการได้ก็ กลับใจใหม่ได้นะคะคิดผิดคิดใหม่ได้นะคะอยู่ในพระเยซูคริสต์ปลอดภัยที่สุดเลยเนาะ สำหรับ เราคือแกะของพระเจ้าในสดุดี บทที่หนึ่งร้อยข้อสามนะคะที่บอกว่าเราเป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้ามีทุ่งหญ้าของพระองค์นะคะ เอเมนเนาะชอบนะคะพระเจ้ามีทุ่งหญ้าของพระองค์หากเราเป็นแกะของพระองค์เราไม่ต้องกลัวพี่น้องว่าเราจะขัดสนเราจะอดนะคะเราจะขัดสนหรือขาดแคลนสิ่งดีใดๆไม่ต้องกลัว พระเจ้ามีทุ่งหญ้าของพระเจ้า บริบูรณ์อยู่เสมอเป็นทุ่งหญ้าที่เขียวสดใหม่อยู่เสมอเหมือนผู้เลี้ยงแกะต้องพยายามหาทุ่งหญ้าที่สดและใหม่ ทุ่งหญ้านี้หญ้าหมดแล้วหญ้าแห้งไปแล้วเขาก็จะพาแกะออกไปหากินที่ทุ่งใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็จะไปดูด้วยว่าทุ่งไหนทุ่งหญ้าไหนที่ปลอดภัยเขาถึงจะปล่อยฝูงแกะเข้าไปนะคะ พระเจ้าของเรามีทุ่งหญ้าของพระองค์อยู่เสมอเนาะ วันนี้สถานการณ์ชีวิตของพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องกำลังบางคนตกงานอยู่ไหมคะหรือกำลังรองานอยู่สมัครงานอยู่นะคะบางคนก็ค้าขายกำไรไม่ดีรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่ายหรือรายได้ไม่แน่ไม่นอนนะคะบางท่านก็กำลังอาจจะวิตกกังวลว่าเดือนหน้าจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย เอาเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านผ่อนรถหรือค่าเช่าบ้านค่าเทอมของลูกหรือจิปาถะ อาจจะเกิดก่อให้เกิดความกังวลในหัวใจของเรานะคะรายได้ไม่พอต่อรายจ่าย พี่น้องบางคนอาจจะกังวลไปถึงอนาคต ถ้าเศรษฐกิจมันย่ำแย่อย่างนี้ ปีต่อไปเราจะเป็นอย่างไร เราจะมีทุนมากพอไหม ยาวพอไหมที่จะประคับประคองธุรกิจของเรา อยากจะหนุนใจนะคะพี่น้อง แม้ในความมืดมิด หรือในความที่ยากลำบาก ขอให้พี่น้องระลึกว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงเรานะคะ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงเรา ไม่ใช่เลี้ยงให้อิ่มอย่างเดียวนะคะ พระเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่จำเป็นให้กับชีวิตของเรา ไม่ใช่เพียงเราอย่างเดียวด้วย ให้กับครอบครัวของเรา คนที่เรารัก พระเจ้าจะค้ำจุนชีวิตของเราทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่เคยมีใครที่จะสามารถเทียบกับพระเจ้าของเราได้นะคะ พระเจ้าทรงนำ พระเจ้าทรงสามารถนำความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชีวิตของพี่น้องได้นะคะ ผู้ที่เขียนพระธรรมสดุดียี่สิบสามเนี่ยอย่างที่บอกกษัตริย์ดาวิดเคยเป็นผู้เลี้ยงแกะมาก่อน เขาเป็นคนที่รักแกะ หวงแหนแกะ ทนุถนอมชีวิตของแกะ แล้วเขาจะไม่ยอมให้แกะของเขาตายไป หรือเสียไปสักตัวเดียวให้กับสุนัขป่า หรือการกันดารอาหาร หรือการอดอาหาร ผู้เลี้ยงแกะจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แกะเขามีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ อ้วนท้วนนะคะ นี่คือเป้าหมายของผู้เลี้ยงแกะ เขาจะไม่ปล่อยให้แกะของเขาหิวโซ หรือปล่อยมันไว้เพียงลำพังโดยไม่สนใจไม่ดูแลนะคะ ผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะจัดสรรจะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นที่ดีเพื่อฝูงแกะของเขานะคะ เขาจึงสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นมากมายเพียงพอให้กับเขา แม้ว่าเขาจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือในที่แห้งแล้งก็ตาม ในพระธรรมอิสยาห์นะคะ อยากจะจบด้วยพระธรรมอิสยาห์ บทที่ยี่สิบห้าข้อสี่บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนยากจน ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนขัดสนเมื่อเขาทุกข์ใจ ทรงเป็นที่กำบังจากพายุและเป็นร่มกันความร้อน พระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบห้าข้อสี่นะคะ แล้วก็อยากจะแถมนิดนึงนะคะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์เป็นคำกล่าวของอาจารย์เปาโล ท่านผู้นี้ก็มีประสบการณ์ในการสนับสนุนค้ำจุนที่มาจากพระเจ้าตลอดชีวิตของท่านเช่นเดียวกัน พี่น้องสามารถพูดได้ไหมคะวันนี้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูพี่น้องดุจเลี้ยงแกะ พี่น้องสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนนะคะ ดิฉันก็จะพูดอยู่เสมอว่าดิฉันจะไม่ขัดสน พระเจ้าคือผู้เลี้ยงชีวิตของดิฉันนั่นเอง ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพึ่งพาและพึ่งพิงพระองค์ ข้าพระองค์ขอพรแห่งความอุดมสมบูรณ์จากพระองค์ให้กับพี่น้องของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงรู้จักเขา คนที่กำลังวิตกกังวล คนที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือ คนที่ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝน พึ่งเศรษฐกิจพระองค์เจ้าค่ะ มีอีกมากมายหลายชีวิตที่กำลังรอรอการอัศจรรย์ รอความช่วยเหลือ ไม่ใช่จากมนุษย์ พระองค์เจ้าค่ะ แต่จากพระองค์ ขอพระองค์เอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ หยิบยื่นความจำเป็นทุกอย่างให้กับคนที่รอคอยพระเจ้า ด้วยความหวังและกำลังใจ ให้เขาได้อิ่มหนำ ให้เขาได้ชื่นชมยินดี ให้เขาได้รับพระพรจากพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพร พี่น้องธรรมิกชนของข้าพระองค์ อวยพรประเทศไทย ให้เราผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ ด้วยการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ ข้าพระองค์จึงขอกล่าว ขอพระพรจากพระเจ้ามายังพี่น้องของข้าพระองค์ มายังคริสตจักรของพระองค์ ทุกที่และคนไทยทุกคน ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน พี่น้องคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์และแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ออกไปยังพี่น้องของพวกเราทุกคนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่กับพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ